ในกลุ่มป่าแก่งกระจาน เราสามารถพบนกได้หลากหลายชนิด เพราะเป็นรอยต่อของเขตสัตว์ภูมิศาสตร์ โดยสำรวจพบนกมากถึง ห้าร้อยสี่สิบห้า ชนิด โดยเฉพาะที่บ้านกลางแคมป์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ที่ในช่วงวันหยุด จะมีนักดูนกจากทั่วประเทศเข้ามาส่องกล้องเก็บภาพ ไม่เพียงเฉพาะสัตว์ในกลุ่มนกเท่านั้น ที่นี่เรายังพบฝูงค่างแว่นถิ่นใต้ ที่เข้ามาหากินและใช้ยอดไม้เป็นที่พัก แม้จะเป็นสัตว์เรือนยอด แต่ในช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยวจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เรายังพบพวกมันลงมาหากินตามพื้นดิน ซึ่งค่างแว่นถิ่นใต้ยังเป็นสัตว์ที่สะท้อนความหลากหลายของชนิดพันธุ์สัตว์ในกลุ่มป่าแก่งกระจาน ซึ่งเป็นรอยต่อของเขตสัตว์ภูมิศาสตร์
แม้แต่สัตว์ก็เหมือนกันที่ที่อย่างที่แก่งกระจานเนี่ยมันก็จะมีพวกกลุ่มนกอพยพที่ที่อพยพลงมาจาก ทางด้านภาคเหนือในช่วงฤดูหนาวครับที่เห็นชัดๆก็กลุ่มของค่างแว่นถิ่นใต้อันนี้อันนี้ชัดสมเสร็จชัดปกติมันมันหากินอยู่ภาคใต้แล้วก็มันก็ไล่โซนขึ้นมาพบตั้งแต่ ในในกลุ่มป่าแก่งกระจานในทั่วเลยครับ ครับโดยโดยเฉพาะฝั่งบริเวณตั้งแต่ตอนกลางเข้าไปถึงชายแดน
แม้กลุ่มป่าแก่งกระจาน จะถือเป็นแหล่งที่อยู่ของชนิดพันธุ์ที่มีความหลากหลาย ตามเกณฑ์การพิจารณาขึ้นทะเบียนมรดกโลกข้อที่สิบ ที่กำหนดว่า เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่มีความสำคัญสูงสุดสำหรับการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพในถิ่นกำเนิด ซึ่งรวมไปถึงถิ่นที่อาศัยของชนิดพันธุ์พืช และหรือชนิดพันธุ์สัตว์ที่มีคุณค่าโดดเด่นเชิงวิทยาศาสตร์ หรือเชิงอนุรักษ์ระดับโลก แต่ในการเสนอขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกช่วงแรกทำให้เกิดข้อกังวลจากประเทศเพื่อนบ้าน เกี่ยวกับเรื่องของเขตแดน
ความกังวลใจของประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ ประเทศเมียนมาเนี่ยเขากังวลใจว่า ถ้าเราประกาศเป็นแนวเขตของมรดกโลกขึ้นมาเนี่ย แล้ว เขาเองกับเราเนี่ยยังไม่มีขั้นตอนในการปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการ ก็คือเป็นการใช้สนธิสัญญาเก่าสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ลักษณะภูมิเทศสันฐาน เป็นเครื่องกำหนดในเรื่องของการประกาศเขตพื้นที่ ของอุทยานชาติ หรือที่จะประกาศเป็นมรดกโลก ทางฝ่ายเรานะครับผู้นำเสนอ มรดกโลกเนี่ยก็เลยปรับขนาดปรับลดขนาดความโต ของเนื้อที่ลงไปนะครับ จากเดิมที่เคยเสนอไว้โดย ปรับขอบเขตของบริเวณที่ใกล้บริเวณชายแดนเข้ามานะครับประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร โดยได้มีการทำข้อตกลงร่วมกับเมียนมาไว้ว่าไม่ถือเป็นเรื่องของแนวเขตแดนเป็นเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่มรดกโลก
ในเวอร์ชั่นแรกที่ประเทศไทยเสนอไปเนี่ยก็รู้ว่าเขามีข้อกังวลจาก ต่างประเทศในเรื่องบางประเด็นนะครับผมก็มองว่ายังไงเราก็ต้อง ทำข้อมูลใหม่ที่อัปเดตขึ้นแล้วก็ต้องมีข้อมูลที่ ในการตอบคำถามที่คิดว่าจะตามมาในทุกเรื่องในข้อกังวลแรกที่ทราบมาคือเรื่องของแนวเขตที่ไปอยู่ใกล้กับชายแดนประเทศเขาคงต้องให้ปรับเปลี่ยน เส้นแนวเขตที่อยู่ใกล้ชายแดนให้ขยับเข้ามา คำถามแน่ๆว่า ก็คือเรื่องว่าขยับเข้ามาแล้วเนี่ย ยังครอบคลุม ความโดดเด่นเป็นสากลของพื้นที่ไว้หรือเปล่าครับ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ดำเนินโครงการสำรวจและติดตามสถานภาพการอนุรักษ์ประชากร ของชนิดพันธุ์ที่สำคัญ ในพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานเพื่อตอบโจทย์ดังกล่าว
ในในส่วนวิธีการนะนะพี่ใช้วิธีการตีกริด ก็ใช้โปรแกรมด้าน จี ไอ เอส ในการตีกริดตีกริดขนาด สองกิโลครึ่งคูณ สองกิโลครึ่งก็ สี่พัน สี่พัน กว่ากริดวิธีวางกริดเนี่ยผมผมใช้วิธีการวางโดยใช้ซอฟต์แวร์ เป็นตัววางให้มันระยะเท่าๆกันแล้วก็เป็นระบบแต่ละกริดมีขนาด สองกิโลครึ่งคูณ สองกิโลครึ่งแต่ละกริดก็จะมาต่อเนื่องกันในแต่ละกริดเราก็จะเดินสำรวจทุกกริด ก็น่าจะเป็นการสำรวจที่ละเอียดที่สุดในประเทศไทยคือกริดที่ตีเนี่ยตีอย่างเป็นระบบเรียกว่าเป็น systematic ก็คือตั้งแต่ฝั่ง ชายแดนในแต่ละกริดเราจะใช้วิธีการสำรวจแบบ multi sampling ก็คือ multi sampling resources ก็คือเป็นการสำรวจทรัพยากรทุกเรื่อง ที่ ที่เราพอที่จะทำได้ตั้งแต่เรื่องของต้นไม้สำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของต้นไม้ไม้หายาก เรื่องสัตว์ป่า แล้วก็มอง สำรวจในเรื่องของการประเมินการกักเก็บคาร์บอนเรื่องของนิเวศบริการ ก็คือทำทุกเรื่องครับแต่ละกริดเนี่ยหลักๆเลยคือการเดินเดินในภาคสนาม เราเราเราเดินสำรวจร่องรอย แล้วก็ถ้าเจอ เห็นเห็นกับตาก็บันทึกมาด้วย ก็คือสำรวจทุกอย่างทั้งพืชทั้งสัตว์ แล้วก็พอเราได้ข้อมูลว่าบริเวณไหนที่มีร่องรอยสัตว์ที่เราเป็นชนิดที่เราสนใจเราก็จะเอากล้อง เข้าไปติดเสือดาวสมเสร็จพวกหมาในพวกนี้ก็ได้ภาพเยอะมันก็เป็นสากล เพราะว่าวิธีการเนี่ยของฝรั่งเขาก็ใช้กันเขานิยมกว่าบ้านเราด้วยเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะประหยัดเวลา แล้วก็มีหลักวิชาการที่เป็นเรื่องที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้